โลกเปลี่ยนเร็วขึ้นทุกวัน คำว่าความรู้ของเราจึงเก่าไม่ได้ เราจึงมีข้อมูลมากมายให้นักศึกษาในห้องสมุดที่ก้าวทันโลก ภายใต้แนวคิด Digital Library ที่เพียบพร้อมด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ เรียนด้วยหลักสูตรและรูปแบบการสอนที่ทันสมัย โดยอาจารย์รุ่นใหม่ของพวกเราที่มหาวิทยาลัยศรีปทุม เราจะทำให้ 4 ปีของคุณหมุนไปด้วยสปีดเดียวกับโลก